สวัสดีครับอยู่กับช่างโอนะครับ แล้วก็ลูกมือช่างเก่งนะครับ เป็นช่างโอเป็นช่างใหญ่เลย
อืมไปขันน็อตเอง
คันน็อตเบอร์สิบสองยังหวานเลยครับ หัวน็อตนี่แทบจะไม่เหลือแล้วครับ
วางสาวว่าทีเดียวหึมเดียวติดเลยนะแม่
เมื่อยเนาะ เมื่อยในงานแก่นี่
คืน กี่ทุ่มนะสามทุ่ม
ขึ้นนี่ เมื่อเช้านี้ก็ลองแล้ว
ยังเนี่ย
ยังไม่ลองเลย
พี่จะเอาใส่หรือเอาออกเนี่ย
เอาใส่
ใส่
ใส่แล้ว
ใส่ลองปั่นดูก่อน
ลองดู
ไอ้ช่วงที่เราลองมันจะไม่เป็นไรป่ะ
ฮะ
ที่ว่ามันน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้น
มัน
แต่เครื่องเรามันติดแล้ว
อ๋อมันแป๊บเดียวเพราะว่าข้างในมันมีผมกรอกน้ำมันเครื่องมาเต็มเลย
อ๋อ
ติดไม่นานติดแป๊บเดียว
แล้วเคลือบไปหมดแล้ว
ถอดออกมาก็ก้านเกินอะไรมันก็ยังเยิ้มน้ำมันเครื่องอยู่ แต่มันไม่ดูด เนี่ยถอดเนี่ย สตาร์ทเครื่องนี่ไม่ออก
เจ๊แล้วไม่ก็แก๊กไปยัง
ไม่มาเลย
ยังผมยังไม่หยิบอะไรมาเลยเนาะ
ไม่หยิบอะไรมา
เมื่อคืนมันไปไหนทั้งชุด
อ้าวไม่ได้ถอดฝา
ฮะ ไม่ได้ถอด
ทำไมได้ถอดแป๊บถอดเลย
อ๋อถอดท่อนบนไงท่อนชุด ชุดวาล์ว เนี่ยชุดแคมวาล์วนี้อยู่นี่
พี่ถอดทำไม
มันมีน็อต ข้างในสามตัว อ๋อเบอร์สิบสี่
โอ้ ต้องเจาะอีก
ใช่ เนี่ยอยู่นี่ นี่
โอ้ของมันแมน
เนี่ยสามตัว
มันต้องรื้อทั้งคันอีก
เองจำเครื่อง
มันไปเท่าไหร่พี่
ฮะ
อะไร
อะไร สามหมื่นเก้าฝาอีกหมื่นห้า
ไปกินฝาหรือไปทำฝา
ทำฝาเปลี่ยนวาล์วหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
หลอดวาล์วด้วย
ยิงหลอดวาล์วใหม่เลย
เนี่ยเนี่ย เปลี่ยนหมดเลยเออใช่
ไกลไหม ไกด์วาล์วเอาหมด
อืม ใบใหม่หมด
โอ้ซ้ำของใหม่เลยตอนนี้ ชุดแหวนมันล่ะ
ฮะ
แหวน
แหวนก็ เอ็ม ที อาร์
อ๋อ ก็ดีกว่าป๊อป
เกมแท้เนี่ย
ไปกินกี่หมื่นพี่
ฮะ
ไปกิน
ไปเกณฑ์อะไร
ไปกินฝา
หกพัน งามเลย
นี่เดี๋ยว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 
เกณฑ์ฟ้าหกพัน
พันนี่นี่
ของอะไร ป๊อป
ของฮีโน่ดิ
ตรงนี้เนี่ย
ได้เหรอ
ได้ไม่ได้กล่องเนี่ย
ทำไมมันถูกเหรอวะ ทำไม เจ็ด ดี ผมต้องหมื่นแปดร้อยอ่ะ
ไม่รู้เลย
อือ เจ โอ มันน่าจะแพงสุดเลยนะ
กล่องไม่ไหนวะ
ลองนี่ก็หมดแล้วไปดูกล่องนี่
ชุดแหวนน่ะหมื่นสองน่ะ เจ็ด ดี อ่ะ วันนี้บ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่
อันนี้ไปกิน
กล่องไปไหนวะ
คือซื้อได้ถูกสีเสม็ดบ่
ของฮีโน่ หนีก็ไม่
ว่ามันขายลำเอียงหรือเปล่าวะมันเป็น เอฟ ซี เสียตินมันขายให้ถูกเลย
ไม่ใช่หรอก
ทำไม เจ็ด ดี มันแพงกว่าล่ะ โอ้ ผมก็นึกว่าทำไมหมดถูกเลย
นี่ นี่
เอ้ย
กางเกง
ฮีโน่เกสเคน
ดูกกอกกอกไหมเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวกอต้องหมุนไปเลยถ้ามัน
ถูกกว่า เจ โอ
ใส่เลย
สีเดิม
เหมือนเดิมนั่นแหละ
นี่ครับ
เออไม่เอาไม่ต้องปอกหรอกปั่นเลย
ประเก็นแค่หกพันเองอะ เจ ดี แพงกว่าอย่างเยอะเลยนี่ประเก็นฝาสูบแท้ฮีโน่อีกต่างหาก
จากที่สายกันคุณคุณมัน
ผมไปซื้อสายเกียร์ยังสองพันห้าเลยเมื่อวานนี่
เหรอที่ไหนสีใช่ไหม
ซีสเมดดิ
ผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่เคยไม่ใช่ลูกค้าประจำเขา
เอาเก่งไหม
ไอสายยาวกว่ากันบอกใส่ไม่ได้ ผมมันจะเป็นอะไรบอกสายยาวคอมันเท่ากัน
เราก็ เราก็โค้งหลบเอาเนาะ
นั่นแหละบอกพี่ใส่แล้วพี่ใส่เกียร์ไม่ได้พี่จะเอาไปทำไมผมไม่รับคืนนะผมบอกพี่แล้วไม่เชื่อบอกเอามาเลยบอก
ปอกสูบมี A B C
อืม
มีไซส์ A B C
บอกได้เปลี่ยนไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ใช้ดีหมดเลย
เดี๋ยวไปอย่างนี้ ความรู้เขาเขาก็บอกมาเหมือนกันนะ
ความรู้
อยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็น
เป็นบี
B หกตัวเลย
อ๋อ
ปกติมันจะตีอยู่บนนี้ใช่ไหมอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยตีฝั่งเนี้ย B B B แต่พี่เขาบอกว่าเนี่ย มันอยู่เขาบอกดูตรงนี้ก็ได้ ตรงเลขเครื่อง ถ้าเป็นถ้าไม่มี A อันไหนอันไหน A เราก็ใช้ A
อ๋อ
เนี่ย
อืมเป็น B หมด
หกตัวเลย
ใช้ปอกไซส์ B
ครับ
เจ โอ แปด สี่ B
สี่วัน
ตอนนี้เละตุ้มเป๊ะมาแล้วพี่มาหมุน
นี่ครับคนนิยมชอบครับถ้าเป็น เจ โอ ทำไมมันแพงครับ ตลาดนิยม ขึ้นไหม
เฮ้ยไปแล้วปุ๊บบุ๊ก
อันนี้ดูดน้ำมันเครื่องครับ
ขนาดเมื่อกี้มันบุ๊บบุ๊กอยู่
เออเมื่อกี้มาอยู่นะ ขึ้นมาล่ะ
เป่าดิ
ฮะ
มันเป่า
อะไร
มันลม
อย่างนี้มันจะขึ้นเหรอมัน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 แง่นอย่างเงี้ย มันขึ้นไหมล่ะมันขึ้นมันก็เห็นแล้วตรงนั้นเราไม่ต้องดูอะไรหรอกมันก็ตรงนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องยุบแล้วตรงนั้น
ตอนนี้ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
แล้วทำไมเป่าออกมันเป่าวะ
มันก็เป็นเฟืองไม่ใช่เหรอพี่ มันเป็นเฟืองดันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ปั๊มตัวนี้
ใช่เฟืองสองอันขบ
อืม
อืม
ถ้าไม่ขึ้นล่ะเปลี่ยน
ใบมันมันเหมือนใบมัน ปกติปลายใบอย่างเงี้ย ข้างๆไง มันจะมนเนี้ย
ใช่
แต่มันเหมือนหักมุมหน่อย
อืม
ตอนเนี้ย
มันเป็นเหมือนแมคโครหรือเปล่า ทำงานแต่ว่าแรงดันไม่เยอะนะ
อืม
เหมือนเกียร์ปั๊มน่ะ มันจะคล้ายๆเกียร์ปั๊มน่ะ
มันหมุนทางไหนก็แน่เครื่องเนี่ยเอา
หึ
หมุนทางไหนเครื่องเนี่ย
เครื่องก็หมุนมาอย่างนี้ หมุนขวา หมุนมาอย่างเงี้ยถ้าหน้าเครื่องอะ
ที่นี่จะบอย
หมุนนี่เฟืองสะพานหมุนไปนี่
อ่ะพี่ลองหมุนไปทางเมื่อกี้ย้อนสอนดิมันมีลมไหม
อันนี้ก็ต้องหมุนมานี่เนี่ย
พี่ลองหมุน ย้อนสอนดิ
อ่ะ
ไหน เอาหมุนกลับอีกทีอีกด้านหนึ่ง
ไม่เอาจุ่มเข้าไปดิ
เนี่ยมันเป่า เนี่ยมันเป่า
มันต้องหมุนท่านี้
มันต้องดูดเออแต่มันไม่ขึ้นพี่ลองกรอกต้องกรอกก่อนนะ เพราะมันไม่มีไง เหมือนกับน้ำเราอะไรใช่ไหมเหมือนสูบน้ำอ่ะเออทำเป็นเหมือนสูบน้ำ
กรอกก็ต้องกรอกนั่นแหละรูนั่นแหละ เนี่ย
ถ้าผมไปส่งบ้าน
ฮะ
ผมไปส่งพี่กลับบ้าน
นี
จานโอเก่ง่แล้วโอ้
จะไปไหน
โอ้ลุย
ไม่ใช่โอ้อะ
เดี๋ยวจานโอประกอบให้
เดี๋ยวแหละผมอ่ะ
อืม
ผมตั้งวาล์วไว้เรียบร้อยแล้ว
อืมแป๊บเดียวกลับ
เรียบร้อยไปแล้ววาล์ว
กลับบ้าน
ไป ผมก็เก็บเสื้อผ้าในกระเป๋า
<laughs> เหนื่อยแล้วทำอะไรแล้วไม่จบเลย
เอาสายยางยัดมีไม่มีอ่ะ
หมดไปประมาณสี่ห้าหมื่นแล้ว
ยางไหนอ่ะ
มันต้องยัดให้เข้าพอดีรูเลยสายยางยัดแล้วกรอกลง แบบพอดีรูอะมีไหม
จะไม่ใส่ยางพี่แล้วเอาไปจุ่มน้ำมันหมดแล้ว
ไม่ใช่ เออนั่นแหละดำๆอ่ะ มันรูมันเล็กเดียว เนี่ยลักตัดของตา
อันนั้นไม่ได้บอกขวด แล้วก็ตัดปากฉลามเอา
มาแล้ว
ฮะ
เขาแก่มาแล้ว
ขวดตัดปากฉลามน่ะ
เอ๊ะมันมีนั่นอยู่ดิอยู่ไหน
เอา
สายได้ไหน เขามาตัดเขาอยู่ไหนเคยตัดเขาอยู่
พอแล้วครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันอีก สามชั่วโมง
จัดไป
ฟังเสียงพี่เก่งเปิดเพลงนะครับ
ก็มาไงก็มาสุดแล้ว
เต็มแล้ว
สรุปสรุปได้ดูแล้วบอก
หมดแล้ว
สุดแล้วหนึ่งหมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
มันเป็นอะไรเป็นอะไรครับ อ้าวมันก็ไหลลงคือเก่าน่ะ
ไหลมันก็ไหลลงคือเก่าเลย
เดี๋ยวลองลองลอง
มันมันก็ต้องวนกับท้องอ่างอะเนาะ
รู้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ขึ้นอีกกรอกตรงนี้เดียว ขึ้นเลย
เมื่อวาน
ออกตรงนี้ทีเดียวขึ้น
ไม่ใช่ได้สายยางถึงขึ้นนี่
ต้องขอบคุณสายยางตานะขโมย
สายยางนี่ เออสายยางตาเนี่ย
เนี่ยเบาแล้ว
โจรกระจอกครับ
พอน้ำมันมันไหลแล้วก็เบา ไหลคืน เพราะว่าพอมันไหลลงแล้วมันก็เจออากาศเข้าไปแทนไง
โอ้ลม ลมออกเลย
ในนั้นน่ะเหรอ
อืมในคลอง
ในในกองมีไหมน้ำมัน
ตอนนี้เข้าไปอยู่ในกองแล้ว
อ๋อ
อืม ฟังเสียง เอาเสียงรถดีกว่า
นี่แหละ
สรุปแล้วตัวนี้
ไปแล้ว
ใส่อะไร
นะ
ใส่เป็นอะไร
ไอ้นั่นฮิโน่ฮิโน่ประเก็นฮิโน่แท้
เกมเอ
พี่นิโน่
ทีมสอบ
เออของฮิโน่แท้พี่เห็นไหม
มีมีโลโก้ฮิโน่นะ
แล้วแล้วมันต่างกันเยอะไหมพี่ ไอ้ที่ว่ามันเล่นตัวได้อะ
ไม่อันนี้ไม่เล่นเลยแล้วแล้วก็หมุนได้
นี่ไม่เล่นเลย ได้สบาย
อ๋อไม่เล่นแล้วก็หมุนได้แต่ว่าประเก็นชุดที่ใส่มานี่
ใช่
ดึงได้ใช่ไหม
อืม
พี่เก่งไม่ยิงแล้วใช่ไหมไม่เล่นตัวเหรอ
เออ
เนี่ย
ดูดิ
ไม่เล่นตัว
ตัวประเก็นมันเล่นตัวได้
แล้วก็หมุนหมุนฟรีได้เนี่ย
อืมแสดงว่าพี่เก่งมันไม่ยิง
อื
หมุน
ม
แต่ของเดิมมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ใช่ใช่ถ้าเป็นชุด
อ่ะครับ ฝ่าลุยฝ่าหาเงิน